พี่น้องล่าสุดนะคะ ทางบอสนกพงศกรได้โพสต์ถึงนางเอกสุดแกร่งของคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นก็คือพี่แพรวธิดา
ค่ะ
พี่น้องมันก็มีย้อนกลับไปที่ทางผู้จัดการเคยมาโพสต์แล้วมันเกิดดราม่าตรงที่ว่าแค่นางเอกหมอลำจะค่าจ้าง7หลักได้ยังไงแบบ
อ่า
โพสต์เล่นๆบ่โมเมบ่เพราะว่ามันทันได้มีผลงานออกมา
ค่ะ
ถ้ามีแพรวธิดาก็บอกว่าผู้จัดการบอกว่ามันเป็นแบบรอดูสินค้าได้เลยตามช่องทางโทรทัศน์ต่าง
ค่ะ ทางเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่นว่า
ๆ
ค่ะ
ที่นี่มันออกมาแล้วพี่น้องสำหรับสินค้าที่เพิ่นสิได้ทำการแบบ
เป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์ ที่ว่าค่าจ้าง7หลักค่ะพี่น้องทางพี่แพรวธิดาก็ได้มาโพสต์งานคือเงินเงินคืองานทำทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
รูปเมืองเกิ่งอยู่แบรนด์สินค้า
ค่ะ นี่คือความสำเร็จของนางเอกแพรวธิดาพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
ถือได้ว่าแพรวธิดานะคะหมอลำนางเอกหมอลำเสียงวิหกหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่พลิกผันจากสาวหล่อมาเป็นนางเอกแพรวธิดาในวันนี้สาวเนย
แม่นค่ะ แม่แล้วทางบอสนกพงศกรเอิ้นได้ว่าเป็นบอสนั่นแหละผู้บริหารเป็นอ้ายนั่นแหละก็
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าภูมิใจในตัวน้องบ่
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมันเป็นการที่ว่าทำแบรนด์ของทางแบรนด์หยังก็คืออันที่ว่า7หลักอะพี่น้องที่เพิ่นถ่ายแบบก่อนหน้านั้นน่ะที่ว่าเป็นแบบสวยๆนั่นแหละที่เพิ่นถ่ายจากสาวหล่อเป็นสาวหวานที่เห็นแล้วบัดทีนี้สินค้าก็ออกมาแล้วและทางบอสนกพงศกรก็ได้มีการมาโพสต์ถึงพี่แพรวธิดา
เป็น ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่น้องขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะสำหรับโพสต์นี้เพิ่นบอกว่ามาแจ้งข่าวดี
ค่ะ
ตอนแรกเราเห็นว่าข่าวดีอิหยังน้อว่าซั่น
ค่ะ
ยายศิษย์ระวังสิมีข่าวดีมาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับน้องนางเอกสาวสุดหล่อคนนี้บ่ธรรมดาอีหลี
ว่า ค่ะ
บ้านหลังที่2อยู่ในอุดรกำลังจะเสร็จและได้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาจำหน่ายเซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทย
อืม ค่ะ
พร้อมค่าจ้าง7หลักอายภูมิใจในตัวหนูเด้อล่ะเจริญเจริญเรื่อยๆ
ค่ะ
นางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหกนกพงศกร
ค่ะ
วงเล็บใส่ตืมให้แน่ฝันดีครับ
ค่ะ นี่คือทางผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ถึงนางเอกนะคะ ซึ่งน้องแพรวธิดานะคะ ก็ถือว่าเป็นนางเอกหมอลำที่ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ
แม่นค่ะ
ก่อนหน้านั้นสาวเนยที่เพิ่นได้ซื้อบ้านพร้อมรถนะคะ ที่พี่น้องได้เห็นไปแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะ ความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นตอนของน้องแพรวธิดานั่นก็คือบ้านหลังที่สองสาวเนย
หลังแรกอยู่หลังแรกน่ะมีหลังน้อยๆแบบนี้หลังใหญ่
ใช่ นั่นก็คือเฮารู้ไปแล้ว
ค่ะ
แต่หลังที่สองที่หัวหน้านกเพิ่นออกมาเว้าถึงนี่ก็คือน้องสร้างใหม่ในอุดรพี่น้อง
ค่ะ
สาวเนย
สวยมากบ้านหลังนี้คือบ้านหลังใหญ่มากและไกลแล้วเพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งนะคะเปิดแชทเป็นแชทที่แบบว่าอ้ายเพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งบอสนกก็ว่าสวยซื้อบ่แม่นอยู่อุดร
อืม ค่ะ ค่ะ
เก่งแท้อีหล่าภูมิใจเด้เลิศๆๆน่าจะเป็นบ้านที่แบบซื้อมาเป็น
ซื้อมาค่ะ
บ้านจัดสรร
แม่นค่ะ
แล้วก็พร้อมกับ แบรนด์พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเซโรเลสค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ นี่คือก่อนหน้านั้นก็มีกระแสมาได้สาวเนยบอกว่าจริงเหรอนางเอกหมอลำนะคะ
เออ ค่ะ
จะได้ค่าโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์หลัก
7 หลัก
7 หลักยังสี่ก็มีพี่น้อง แล้วตอนนี้ค่ะ คือฟันธงเลยสาวเนยว่า ชัวร์เพราะว่าแบรนด์สินค้าที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ได้ออกมาแล้วพี่น้องคะ
แม่นเป็น
เป็นความภาคภูมิใจของผู้นำองค์กรอย่างบอสนกนะคะ ที่เพิ่นได้ปลุกปั้นนางเอกแพรวธิดาขึ้นมาจากสาวหล่อจนว่ามาเป็นนางเอกสวยหวานในเสียงวิหก ซึ่งได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ FC แบบล้นหลามสาวเนย
แม่นค่ะแล้วทางพี่แพรวธิดาก็ได้มาคอมเมนต์นะคะว่าอ้ายพาเก่งเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมค่ะ
ค่ะพี่น้องได้มาพี่แพรวธิดามาเม้นแล้วบอสนกก็บอกว่าสู้เอาอย่ายอมแพ้อิหยังง่ายๆ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เห็นออกมาได้เต็มตาแล้วว่ามันมีแบรนด์ออกมาแล้วต่อไปก็ท่าเบิ่งว่าเขาออกจำหน่ายตามเซเว่นทุกสาขาในประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องแพรวธิดาเพิ่นมีบอสนกเป็นไอดอลสาวเนย
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นแบบความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งหรือว่าความมองโลก ในแง่ดีอะบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนคิดบวกตลอดแม่นบ่เป็นผู้ชายที่เอาความนิ่งสยบดราม่าแพรวธิดาก็เช่นกัน
อา
คือสิมีดราม่าหยังก็ตามสร้างพี่น้องสังเกตดีๆ
ค่ะ
แพรวธิดาจะไม่ค่อยออกมาตอบโต้หรือว่าบ่ออกมาโต้แย้งอิหยังเช่นเดียวกับบอสนกสาวเนยจะสังเกตเบิ่งบ่ คือเพิ่นสิเอาความนิ่งสยบดราม่าถือได้ว่าสองคนนี้ทั้งบอสนกทั้งแพรวธิดาเป็น คนที่มีดราม่าหลายเด้สาวเนย
แม่นค่ะเจอ drama มาเยอะมากๆแต่ว่าคำว่าแบบ
อืม
ความนิ่งอยู่เหนือ drama แล้วเฮ็ดให้แบบคันเราบ่ตอบโต้
ใช่
drama drama มันก็สิเงียบไปเองเพราะว่าส่วนมากมันก็มาจากนักเลงคีย์บอร์ดสงครามน้ำลายสาดกันไปสาดกันมาแล้วบัดทีนี้สิ่งที่เฮ็ดให้เห็นก็คือผลงาน
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ
การันตีเลย
บ่ว่าเออบ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นรถ
อา
เป็น FC ที่รักเป็นมาลัยปิดวงเปิดวง
ค่ะ
หรือว่าแบรนด์สินค้าที่เห็นความสามารถในตัวของสาวหล่อคนนี้นั่นคือพี่แพรวธิดานั่นเองก็
อืม
มีการมาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละ
ค่ะ
คืออึ้งนะ7หลักก็คือหลักล้าน
โอ้ว้าวเลยว้าวเลยนะคะพี่น้อง
1 2 3 4 7หลักล้าน
เออล้านนั่นแหละ
ค่ะ
สรุป7หลักก็ล้านนั่นล่ะหลักล้านแต่ไม่รู้ล้านเท่าไรแต่ล้านแน่นอนค่ะนี่คือความสำเร็จหรือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นตอนของนางเอกแพรวธิดาเนาะสาวเนย
แม่นค่ะ
แล้วทุกสิ่งอย่างค่ะสู้มาด้วยใจรักสำหรับน้องแพรวธิดาค่ะซึ่งมีบอสนกพงศกรนะคะซึ่งเป็นผู้นำค่ะเพิ่นถือกันเป็นน้องอ้าย จริงๆแล้วข้างนอกนอกการแสดงน่ะพี่น้องเพิ่นถือกันเป็นน้องเป็นอ้ายกันอีหลีพี่น้องค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องก็จั่งคือว่านั่นแหละคือเราเว้าสองคนว่าเพิ่นพาพันธุ์มาแต่ว่าสมัยผมสั้นสั้น
ค่ะ
ยอมแบบเปลี่ยนจากตนเองคำว่าทอมน่ะค่ะพูดตรงๆเลย
อา
มันบ่มีทอมผู้ใดมาอยากเป็นแบบผมยาวจั่งซี้ซึ่งเพิ่นเฮ็ดเพราะว่าบอสนกขอไว้ว่าเอออยากให้แบบการแต่งตัวเป็นนางเอกหมอลำน่ะมันจั่งบ่ได้มาใส่วิกใส่
อา
hairpiece
ค่ะ
มันจั่งสิบ่แบบมันจั่งบ่ปลอมว่าง่ายง่ายซะ
แต่น้องแพรวธิดาก็ยอมนะ
ยอม
ยอมที่จะเลี้ยงผมอันดับแรกเลยคือเขามาอยู่ในเสียงวิหคอย่างแรกที่หัวหน้าเพิ่นขอก็คือเลี้ยงผมให้อ้ายแหน่ได้บ่พี่น้องและแพรวธิดาก็ยอมในจุดนั้นนะคะแล้ว
แม่น อา
ทุกสิ่งอย่างมาถึงมื้อนี้ได้น่ะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับน้องแพรวธิดาเนาะสาวเนย
แม่นค่ะระยะเวลาปีกว่าๆนี่เนาะที่เพิ่นมาก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกของเสียงวิหคนี่
ค่ะ
ไผสิคิดนี่ติดตามตั้งแต่ผมสั้นไผสิคิดว่าสาวทอมผู้นั้นน่ะ
อา อา
สมัยแต่กี้สิได้มาเป็นนางเอกประจำวงคณะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
เพราะว่าเป็นแค่แบบเป็นศิลปิน
แม่น
ในวงนะคะเป็นสมาชิกในวง
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่มีกระแสด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
อา
แต่ทุกมื้อนี้นะคะแฟนคลับ FC ที่รักเหนียวแน่นสำหรับน้องแพรวธิดาค่ะก็ยังเฮานะคะซึ่งเป็นแฟนคลับ FC คือกันค่ะก็ดีใจทุกความสำเร็จของน้องแพรวธิดานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วคลิปนี้ค่ะเฮาสองคนนะคะก็เข้ามาแสดงความยินดีขอกับน้องแพรวธิดานะคะที่ได้ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะที่อยู่ใน อุดรค่ะถือว่าเป็นความสำเร็จหรือว่าเป็นประสบความสำเร็จมากๆค่ะสำหรับนางเอกแพรวธิดาค่ะ
อุดร ค่ะแล้วก็ทางบอสนกอะไรก็มาแจ้งข่าวดีเนาะให้ FC ได้ทราบว่านางเอกสาวหล่อคนนี้บ่ธรรมดาอีหลีจั่งใดก็ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์เนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบอสทางพี่แพรวธิดาด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ